Cheat Day.
Hello Hello สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Cheat Day กันอีกแล้วนะคะ EP นี้เป็น EP ที่ 13 กันแล้ว ใครที่เป็นสายบุฟเฟ่เนี่ยรับรองว่าต้อง love EP วันนี้แน่นอนค่ะ สำหรับร้านเกาหลีเกาใจวันนี้ที่เราจะมานำเสนอก็คือร้านดูกิค่ะ เป็นร้านเกาหลีชื่อดังที่หลาย ๆ ห้างเนี่ยก็มีสาขากันทั้งนั้นเลยนะคะ ในส่วนของราคาก็ย่อมเยาจับต้องได้ถูกใจนักศึกษาสุด ๆ เลยค่ะ สำหรับสาขาที่เติ้ลเลือกมาวันนี้ก็คือสาขาเดอะพรอมนาดข้างๆกับแฟชั่นไอแลนด์ค่ะ บรรยากาศด้านหน้าร้านก็เป็นประมาณนี้เลย บุฟเฟ่ของเขาจะมีราคาเดียวคือ 329 บาท แต่ถ้าใครอยากทาน snow cheese หรือว่าชีสย่างเนี่ยก็จะต้องจ่ายเพิ่มเอานะคะ อุปกรณ์บนโต๊ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ ส่วนน้ำซุปเราต้องไปเลือกซอสมาปรุงรสเอาเองนะคะ สำหรับที่นี่ก็จะไม่มีเนื้อให้นะคะ จะมีแต่หมูไก่แล้วก็ทะเล แต่ในส่วนของทะเลเนี่ยจะเป็นแบบแช่แข็ง บางคนก็อาจจะไม่ถูกใจสิ่งนี้ค่ะ แล้วก็ในส่วนของผักนะคะ เขาก็จะมีให้เลือกแบบหลากหลายเลย ส่วนตัวแล้วจะแอบเซอร์ไพรส์ก็ตรงพวกต็อกโบกีที่มีให้เลือกหลากหลายรูปแบบ โดยเฉพาะต็อกชีสเนี่ย love มากๆเลยค่ะ ก็อย่างที่เห็นนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็จะติดป้ายเอาไว้ว่าแต่ละอย่างคืออะไรบ้าง ตัวต๊อกเองเนี่ยก็มีชื่อเรียกแบบหลากหลายเลยค่ะ แต่ส่วนตัวแล้วก็หยิบเอาเน้นความหลากหลาย แล้วก็ดูว่ารูปร่างน้องคนไหนหน้าตาน่าลองบ้าง แล้วก็ค่อยมาชิมเอาอีกทีนึงว่ารสชาติเป็นยังไงค่ะ แต่จริงๆแล้วต๊อกมันก็คือแป้ง ความ special ของเขามันก็คงอยู่ที่ความหนึบแล้วก็ไส้ด้านในนะคะ ตักแป้งไปแล้วเราก็จะมาเน้นโปรตีนกันบ้าง เป้าหมายของเราจะเน้นไปที่หมู3ชั้นแน่นๆแบบนี้เลย มันแบบนี้นะคะ เอามาใส่ชาบูรับรองว่าหวานกลมกล่อมแน่นอน สำหรับใครที่ healthy ขึ้นมาหน่อยเขาก็จะมีเมนูไก่ให้เลือกนะคะ สำหรับชีสย่างตัวนี้อย่างที่บอกไปใครอยากทานเนี่ยก็จะต้องจ่ายเพิ่มนะคะ ตัวน้ำซุปเนี่ยตอนแรกเลยเขาจะให้เป็นน้ำซุปเปล่าๆมา เราก็จะต้องไปตักซอสมาปรุงรสเอาเองตามใจชอบ สำหรับตัวซอสที่เอามาใส่ซุปนะคะ เขาก็จะมีให้เลือกแบบหลากหลายเลย แล้วสำหรับใครเนี่ยที่ไม่รู้ว่าจะปรุงไปทางไหนดี ทางร้านเขาก็จะมีติดบอร์ดเอาไว้แบบนี้นะคะ ว่าใครอยากได้น้ำซุปประมาณไหนก็ให้ปรุงตามนี้เลย ส่วนตัวเนี่ยเป็นคนชอบแบบหวานๆ แล้วก็เผ็ดๆหน่อยก็จะปรุงแค่ตัวซอสดุงกิของทางร้าน แล้วก็เป็นครีมซอสค่ะ สำหรับใครที่ชอบเครื่องเคียงสไตล์เกาหลีตรงนี้ก็มีให้ตักแบบไม่อั้นเลยค่ะ หรือว่าใครอยากจะทานเป็นข้าวคลุกนะคะ แบบสไตล์เกาหลีเราก็จะมีตัวซอสแล้วก็ตัวสาหร่ายกับข้าวโพดเอาไว้ให้เพิ่มด้วย กิมจิกับขิงดองแน่นอนว่าเป็นของที่ทุกโต๊ะควรจะต้องตักอยู่แล้วนะคะ เราจะได้มีเอาไปตัดเลี่ยนกับบรรดาหมูแล้วก็ลูกชิ้นที่เราเอาไปต้มในหม้อรวมกันเมื่อกี้ อีกมุมหนึ่งที่ว้าวเลยเนี่ยก็คือมุมโอเด้งค่ะ ในหม้อเนี่ยเท่าที่เห็นเหมือนจะเป็นปลาแผ่นนะถ้าจำไม่ผิด ก็คือเขาจะมีเอาไว้ให้เลือกหลายน้ำซุปไปหมดเลย เราก็สามารถตักน้ำซุปเนี่ยไปทานด้วยก็ได้ เดินต่อมาใกล้ๆกันก็จะต้องเป็นเมนูแนะนำอย่างไก่ทอดเกาหลีค่ะ เขาก็จะมีให้เลือกเป็นทั้งไก่แบบนี้เป็นคลุกผงชีสแล้วก็จะเป็นไก่ซอสเกาหลี ก็จะมีระดับความเผ็ดแล้วก็รสชาติให้เลือกตามใจชอบเลย ขอบอกก่อนเลยว่าไก่ของเขาเนี่ยไม่ใช่ไก่แบบเหนียวๆนะคะ ก็ยังเป็นไก่ที่มีความกรอบอยู่เพราะว่าเขาทอดใหม่เสิร์ฟตลอด แล้วใครที่อยากได้เส้นเนี่ยเขาก็จะมีเป็นดาเส้นให้เลือกเอาไว้ไปใส่ในหม้อด้วยนะ แล้วก็จะมีของทอดอื่นๆ เมนูแนะนำสำหรับโซนนี้ขอยกให้เจ้าปลาหมึกวงทอดนี้เลยค่ะ ตอนแรกอะคิดว่าเป็นหอมใหญ่ทอดนะคะ แต่พอเอาไปกินแล้วเอาข้างในเป็นปลาหมึกซะงั้น แล้วนี่ก็คือข้าวคลุกสไตล์เกาหลีที่บอกค่ะ เราก็จะทำแบบง่ายๆเลยใส่กิมจิใส่ข้าวโพดใส่ไส้กรอกแล้วก็มายองเนสนิดกับซอสของเขาอีกนิดนึง เอาไปคลุกแล้วเนี่ยรสชาติกลมกล่อมเหมือนดูหนังซีรีส์อยู่เลย อ๋อแล้วก็อย่าเผลอใส่กิมจิเยอะเกินไปนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดใส่มายองเนสไปด้วยจะยิ่งพากันเปรี้ยวเกิน เดินกลับมาที่โต๊ะของเราเพื่อเริ่มเมนูหม้อไฟกันเลยดีกว่าค่ะ อันนี้คือหลังจากที่เราใส่บรรดาซอสที่ปรุงเองเอาไว้นะคะ มันก็จะข้นแบบนี้เลย ตัวปลาหมึกเนี่ยอร่อยมากนะคะ พอเอามาใส่แล้วก็คือมันจะหนึบๆอ่ะ อร่อยดี แล้วก็อันนี้จะเป็นตัวต๊อกชีสนะคะ แต่ว่ารู้สึกจะเป็นต๊อกชีสที่เป็นมันม่วง น้องก็เลยจะมีความเหนียวๆหน่อยอะ ข้างในก็มีชีสหอมๆอร่อยดีค่ะ ตัดมาทางด้านนี้ก็คือกำลังอร่อยเลยค่ะ เพราะว่าเพิ่งจะต้มแบบร้อนๆเลย อย่างที่เห็นนะคะ ตัวชีสย่างที่เราสั่งมาก็คือใหญ่มาก คือต้องแบ่งกันกิน2คนนะ หรือจริงๆแล้ว2คนก็ไม่หมดด้วยซ้ำ ในส่วนของที่เด็ดของเรานะคะ ก็อยู่ที่เจ้านี่เลยกับน้องหมู3ชั้น ที่เอามาทานคู่กับชีสหอมๆของเขา แล้วก็เข้ากันเข้ากันสุดๆ อ๋อ แต่ลืมไปค่ะว่าที่เนี่ย เพราะว่าเป็นสไตล์เกาหลีจะไม่มีน้ำจิ้มนะ ก็จะต้องปรุงตามรสชาติของตัวซอสที่เขามีให้เท่านั้น แต่สำหรับใครที่รู้สึกเลี่ยนแล้วอยากจะหาอะไรมาตัดดูนะคะ ก็ลองไปตรงบูธน้ำซอสของเขาอะค่ะ แล้วก็ตักมาแบบน้ำจิ้ม แล้วก็ลองจิ้มเปลี่ยนรสดูก็ได้ เห็นไหมล่ะคะว่าตัวชีสของเขาเนี่ยจะหนึบหนับมาก เขามีการใส่ข้าวโพดมาด้วยนะ แต่ว่าข้อเสียของที่นี่ก็คือ ถ้าเราไม่ทานเลยตอนที่เขาเอามาเสิร์ฟอะชีสมันก็จะไม่เหนียวหนึบเหมือนตอนแรกละ มันก็ค่อยๆเย็นแล้วก็จะจับกันเป็นก้อน เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องเหมือนเอาไปอุ่นในหม้อไฟอีกทีนึง แต่ถ้าเพื่อความอร่อยถ้าเขาเสิร์ฟแล้วก็รีบทานเลยดีกว่าค่ะ เราก็จะสลับกินของกินเล่นไปพลางๆค่ะ อันนี้ก็จะเป็นออหมุกนะคะที่โซนโอเด้ง ใครที่จะเน้นทานหมูนะคะ แนะนำเลยว่าตอนแรกก็ควรจะตักมาให้เยอะๆ แล้วก็ต้มทีเดียวเลยค่ะ ตัวน้ำซอสเนี่ยจะได้ซึมเข้าไปในเนื้อหมู แล้วก็จะได้ทานแบบอร่อยมากขึ้น ถ้าได้ลุกไปแล้วนะคะ ก็อย่าลืมแวะไปตักตัวข้าวด้วยนะ เอามาคลุกกันแบบนี้ใส่บรรดา ตัวซอสแล้วก็กิมจิคลุกให้เข้ากันค่ะ แล้วเราก็จะทานคู่กับตัวหมูในหม้อ แล้วก็บรรดาลูกชิ้นที่เราเลือกมาด้วย ช้อนของเขาเนี่ยก็จะเป็นสไตล์เกาหลีแบนๆใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ ทำให้รู้สึกแบบฟินขึ้นไปอีก พอเวลาเรากินแล้วเราก็อยากจะตักคำใหญ่ๆตลอดเลยเหมือนในหนังซีรีส์ ถึงจะอร่อยแล้วก็ฟินมากแค่ไหน แต่ก็อย่าเผลอตัวทานเยอะไปนะคะ เพราะว่ายังมีอีกหลายอย่างเลยให้ลอง คอแห้งนานแล้วเดินไปบูธน้ำกันดีกว่าค่ะ เด็กอ้วนอย่างเราก็จะต้องมาตรงโซนน้ำอัดลมเป็นธรรมดา ราคาบุฟเฟ่ของเขาเนี่ยจะรวมน้ำดื่ม refill ไว้แล้วนะคะ ลืมบอกไปค่ะ ที่นี่เขาจะมีแค่น้ำอัดลมกับน้ำเปล่าให้เลือกนะคะ จะไม่มีพวกชาเขียว หรือว่าน้ำเก๊กฮวยอะไรเหมือนกับที่อื่น กลับมาที่โต๊ะก็ตักไก่ทอดติดมาด้วยค่ะ อันนี้คือด้วยความอยากลองก็เลยตักมาอย่างละชิ้นเพราะว่ากลัวอิ่มมาก <laughs> แต่ว่าไก่ของเขาอะตัวที่ชอบที่สุดก็ขอยกให้เจ้าตัวนี้ค่ะ จะเป็นเหมือนตัวคลาสสิกนะคะ ใครที่สายเผ็ดก็เลือกเป็นตัวซอสเผ็ดเกาหลีนะคะ เขาก็ทยอยทอดเติมอยู่เรื่อยๆค่ะ รับรองว่าได้กินของสดใหม่ อีกหนึ่งเมนูที่มาแล้วควรลองก็คือมาม่าเกาหลีค่ะ ไหนๆก็ไหนๆเนี่ยเอามาทานคู่กับบรรดาเครื่องเคียงมันก็ยิ่งอร่อยฟินขึ้นไปอีกนะคะ ที่นี่เขาจะเป็นเคาน์เตอร์บาร์ค่ะ ให้เราไปเลือกว่าเราอยากได้มาม่ารสอะไรก็จิ้มให้พนักงานเขาต้มมาเสิร์ฟที่โต๊ะได้เลย ไม่ต้องมาต้มเองให้เสียเวลาค่ะ อย่างที่บอกไปแล้วนะคะว่าถ้าทานช้าเนี่ยเจ้าชีสของเรามันก็จะแข็ง เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องหย่อนลงไปในหม้อเพื่อให้มันละลาย แล้วก็ทานน้องคู่กับหมูในหม้อแทน ซึ่งจริงๆแล้วทานตั้งแต่แรกตอนที่มันยังเยิ้มๆอยู่เนี่ยมันก็จะอร่อยมากกว่านะคะ แล้วเราก็มาลุยทานต่อแบบยาวๆไปเลยค่ะ โดยรวมแล้วเนี่ยส่วนตัวมองว่าราคา 329 บาทก็คุ้มอยู่นะคะ ในราคาบุฟเฟ่ต์เกาหลีที่มีเมนูให้เลือกหลากหลายแบบนี้ อีกทั้งยังรวม VAT แล้วอีกด้วย มี refill น้ำพร้อม แต่ว่าถ้าใครอยากได้ชีสเพิ่มเนี่ยก็อย่างที่บอกว่าก็ต้อง add on เพิ่มนิดนึง จะมีแอบติก็ตรงที่อาหารทะเลเขามีให้เลือกน้อยไปหน่อยค่ะ บวกกับว่าอาหารทะเลจะเป็นแบบแช่แข็งไม่ใช่แบบสด เพราะฉะนั้นก็ไม่อร่อยเท่าแบบสดอยู่แล้ว เมนูอาหารจานเดียวที่เสิร์ฟเนี่ยก็ค่อนข้างน้อยไปหน่อยค่ะ ถ้าเทียบกับที่เคยไปทานมาที่อื่นก็จะมีให้เลือกมากกว่านี้ แต่โดยรวมแล้วในฐานะที่เป็นร้านอาหารในห้างเนี่ยก็ถือว่าคุ้มค่านะคะ เพราะว่าสามารถไปเที่ยวซื้อของแล้วก็แวะทานได้เลยสะดวกดีค่ะ นอกจากนี้แล้วเขาก็ยังมีอาหารทานเล่นอย่างที่เห็นอยู่เลยค่ะ อย่างคิมบับ จูม็อกบับ แล้วก็โซต็อกโซต็อกนะคะ ใครที่อยากทานอาหารเกาหลีก็อย่าลืมแวะเวียนมาลองชิมที่นี่ดู มาม่าอย่างที่เติ้ลบอกไปนะคะ เขาก็จะมีเป็นรสชาติหลากหลายแบบให้เราเลือกตรงนี้ได้เลย แล้วก็แค่จิ้มบอกพี่พนักงานเขา แล้วก็บอกเบอร์โต๊ะไปนะคะ อ๋อ แล้วก็ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งของเขาก็น่าจะเป็นเรื่องของหวานค่ะ เพราะว่าเขาไม่มีของหวานอะไรให้เราเลย แต่ว่าก็จะมีผลไม้เอาไว้อย่างที่เห็นเมื่อสักครู่ เมนูอย่างจับแชร์หรือว่าหมูผัดซอสเกาหลีก็มีนะคะ แล้วก็มันหวานเชื่อม อันนี้เอาไปทานคู่กับข้าวสวยที่เขามีเตรียมไว้ให้ได้ ในส่วนของฟองดูชีสเนี่ยที่เติ้ล add on ไปก็คือจะต้องบวกเพิ่มอีกประมาณ 120 บาทค่ะ ก็สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านบุฟเฟ่เกาหลีที่ราคาย่อมเยาหาทานง่าย เวลาไปช้อปปิ้งก็ลองแวะไปที่ร้าน Dookki Korean Topokki ดูนะคะ หมดเวลาของ Cheat Day แล้ว คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ